สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูเกี๊ยวนะคะ เป็นเกี๊ยวหมูทรงเครื่องพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดมากๆค่ะมาฝากทำง่ายมากๆ แถมอร่อยด้วยนะคะสำหรับน้ำจิ้มเหมือนทานที่ร้านเลย วิธีทำก็ง่ายมาดูกันเลยค่ะ จะใช้หมูสับบดที่ 300 กรัมค่ะ ก็จะเป็นหมูที่ติดมันนะคะ ก็จะมีความอร่อยเพิ่มขึ้นค่ะ จากนั้นก็ใช้ซอสหอยนางรมนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะที่ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงาที่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกไทยป่นครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คลุกนวดจนกระทั่งตัวหมูนะคะ มีความเหนียวค่ะ เรานวดสักพักนะคะ จนตัวหมูเนี่ยเขาเริ่มเหนียว ก็จะใส่แครอทประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ เห็ดหอมนะคะ ประมาณ 3-4 หัว แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็ทำการห่อแป้งค่ะ ก็จะใช้แผ่นเกี๊ยวที่ขายตามท้องตลาดนะคะ เราก็จะมานำหมูมาใส่แล้วก็ปั้นค่ะ โดยในการใส่ไส้นะคะ เราก็จะใส่ให้เยอะๆเลยค่ะ ลักษณะนี้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ให้เต็มเลยค่ะ ให้เต็มแผ่นเกี๊ยว พอเวลาที่เขาต้มออกมาแล้วเนี่ย เขาก็จะกำลังดีแล้วเมื่อทานกับน้ำจิ้มของเรานะคะ ก็จะอร่อยมากๆค่ะ โดยเราจะใช้น้ำนะคะในการติดตัวแป้งเกี๊ยวค่ะ ก็ทารอบๆ จากนั้นก็ปิดแผ่นเกี๊ยวลักษณะนี้นะคะ จะเห็นว่าตัวเกี๊ยวเราก็จะเต็มไปด้วยไส้หมูค่ะ นี่นะคะ ลักษณะนี้ จากนั้นก็ทำไปเรื่อยๆค่ะจนหมด จากนั้นนะคะต้มน้ำให้เดือด แล้วก็นำเอาเกี๊ยวที่เราทำไว้นะคะ ลงไปต้มค่ะ จนกระทั่งเขาสุกนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีค่ะ โดยในระหว่างต้มนะคะ ก็พยายามไม่ให้ตัวเกี๊ยวเขาติดกันนะคะ ก็ใช้ส้อมหรือว่าตะหลิวนะคะในการเขี่ย จากนั้นพอเขาสุกลักษณะนี้นะคะ เขาจะลอยขึ้นมา เราก็ตักขึ้นมาเลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้เกี๊ยวค่ะหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่ลงไปในจานหรือถาดที่มีน้ำมันอยู่นะคะ เพื่อไม่ให้เกี๊ยวเขาติดกันค่ะ ต่อมามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ รสเด็ดแน่นอน เราก็นำพริกนะคะไปโขลกให้พอหยาบค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายนะคะที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสพริกนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ส้มสายชูนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเพื่อนๆชิมนะคะ แต่รับรองสูตรนี้อร่อยแล้วค่ะ เหมือนที่เราซื้อตามท้องตลาดเลย แล้วเวลาทานก็นำเกี๊ยวนะคะ ราดด้วยตัวน้ำจิ้มค่ะ ถ้าใครอยากได้ความหอมของกระเทียมเจียวสามารถโรยกระเทียมเจียวได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบเมนูเกี๊ยวต้องไม่พลาดสูตรนี้นะคะ ลองทำทานดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ